VIGO CHAMP ครับ 2012 2.7 VVTi ครับ เห็นเขามีอายุแล้วแบบนี้ถูกไหมรถ10 ปี 10 กว่าปี ก็ถือว่าเป็นรถที่มีอายุแล้วนะครับ แต่สภาพจะบอกว่ายังกริบกริบนี่นะจ๊ะ คันนี้แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับ เปิดดูก็รู้แล้วนะ เดี๋ยวชี้ให้ดูครับ เดี๋ยวในรีวิว เดี๋ยวถ่ายให้ดูทุกอย่างอย่างชัดเจนแล้วก็ละเอียดมากๆ ไม่ได้แพ้ไปดูรถด้วยตัวเองครับเดี๋ยวพี่จอดดีๆก่อนนะจ๊ะ กระจกไฟฟ้าปรับนะครับ และพับด้วยไฟฟ้านะครับ ใช้งานง่าย ไม่มีอะไร สไตล์โตโยต้าอยู่แล้ว รู้ๆกันเนาะแล้วก็บอกงี้ครับ คันนี้นะ ข้อดีเขาเลยนะ นี่ดูนี่น็อตไม่มีขยับครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ มาเชิญเข้าไปเลย ตามสบาย อันนี้ติดเครื่องให้นะครับ ติดเครื่องให้ดูให้ฟังได้ยินชัดๆ เดินเงียบๆ เรียบๆ นิ่งๆ 2.7 VVTi ตัวเลขหน้าคานไอ้รถวีโก้เนี่ยดูง่ายครับนะดูตัวเลขหน้าคานนะครับ แล้วก็ออยมานี่มาดูนี่เห็นชัดๆน็อตไม่มีขยับดูกันเนี่ยแทบจะเข้าไปสิงแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ดูนะน็อตไม่มีขยับ อยากได้ต้องทำไงนะครับ
จัดเลยครับ
อยากได้ต้องซื้อนะครับ นั่งเฉยๆมันไม่น่าจะได้ครับ นะแล้วก็แบตเตอรี่ใหม่นะครับ นี่ดูนี่ plate นี่นะครับ รุ่นปี 2012 แท้แท้วีโก้แชมป์โฉมนี้ยอดฮิตครับ ทนมากๆครับ ต่อมาดูนี่กันต่อ นี่สติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบรูกลมๆตามสูตรนะครับ ไม่มีทิ่มไม่มีจิกไม่มีอะไรนะ ฝาเดิมๆโตโยต้านะไปดูได้เลยนี่เข้าไปสิงได้เลย เครื่องโคตรเงียบอ่ะเนาะ นะนิ่งๆเลยนะครับ อันนี้ติดเครื่องอยู่นะครับมองเห็นชัดๆนะครับใส่พงสายพานดูได้ครับนะเห็นชัดๆนะครับ 2,700 ซีซี160 แรงม้าเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะจ๊ะโอเคมายาวไปยาวไป ทะเบียนจำง่ายเดี๋ยว8557นะครับ อ่ะยาวไปยาวไปสดผ่อนได้หมดส่งรถถึงหน้าบ้านนะจ๊ะไม่ว่าจะซื้อสดไม่ว่าจะซื้อผ่อนแต่จะบอกว่าด้วยราคาเนี่ยนะครับ ราคามันเบาๆแค่นี้ ซื้อผ่อน ก็ผ่อนถูกซื้อสดก็ไม่กี่ตังค์นะจ๊ะโอเคมา เปิดแคปด้วย มาเชิญครับตามสเบย ผ่อนเดือนหนึ่ง 3,000 กว่าบาท นะครับ 2.7 อ่ะคราวนี้ดูกระจกนิดนึงดีไหมอ่ะ เอาข้างพี่อ้นก่อนหรือข้างไหนดี อ่ะเอาข้างนี้ก่อนละกันนะครับโอเคไหมอ่ะพี่ปิดประตู นี่นะกระจกไฟฟ้าใช้งานปกตินะครับแล้วก็ ปรับและพับอ่ะเดี๋ยวคราวนี้พี่ถ่ายอันนี้บ้างอ่ะโอเคปะเห็นไหมเห็นไหม อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่ถ่าย กระจกปรับพับใช้งานปกติ โอเคอันนี้ปิดใช่ไหมอันนี้เปิดหนา อ่ะยาวไปยาวไปต่อกันไปส่วนภายในวิทยุอะไรต่างๆก็ เดิมๆนะครับ จากโรงงาน คือแบบเอาว่าสเปคแบบจากโรงงานมายังไงลูกค้าท่านเดิมเขาก็ใช้อย่างนั้นนะครับเดิมๆไม่ได้ไปตกแต่งไม่ได้ไปอะไรแต่สภาพถือว่า เนี่ยดูสภาพเบาะสภาพอะไรเงี้ยถือว่าสภาพเอาจริงสภาพมันยังดีอยู่เลย นะครับเนี่ยดูได้เลย ความร้อนอะไรต่างๆนิ่งๆนะครับ รถทุกคันที่เต็นท์จับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์จับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยเมื่อกี้เราดูด้านหน้าเห็นชัดๆแล้วเนาะน็อตไม่มีขยับนะจ๊ะคราวนี้เรามาดูกันต่อเมื่อกี้น้องช่างภาพเข้าไปสิงอะไรครับน็อตไม่ขยับใช่ไหมครับเห็นชัดๆนะต่อมาโครงสร้างจริงๆอ่ะดูน็อตไม่ขยับก็รู้ละถ้าน็อตไม่ขยับไอ้พวกนี้ยังไงให้ตายยังไงก็ต้องเดิมครับนะไม่มีตัดต่อไม่มีเขาเรียกอะไรวะ ไม่มี ย้อมหมาย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นนะครับจะบอกอย่างนี้ครับสั้นๆง่ายๆเลยครับลดราคาแค่นี้นะ แสนกว่าบาทแบบนี้นะย้อมหมาย้อมแมวไป บอกตรงๆครับมันไม่คุ้มหรอกครับไม่ต้องกลัวเลยครับนะ มา ยาวไปยาวไป มาครับ ไปกันต่อยาวไปยาวไป ออฟฟิศพี่อ้นนะครับอยู่ถนนรามคำแหงหน้าปากซอย174ครับ ติด ถนนใหญ่เลยครับ เวลาถ่ายรีวิวเนี่ย ด้านหลังจะ เห็นถนนใหญ่เลยครับรถขับผ่านไปผ่านมาเพียบเลยครับ มา เมื่อกี้ดูหน้าแล้วซ้ายแล้วเห็นชัดๆน็อตไม่ขยับกันไปมาดูกันต่อนะจ๊ะโอเคมา แวบ นี่จ้ะ ตามสบายดูเลยน็อตไม่ขยับ สติกเกอร์อะไรต่างๆอยู่ครบ ไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตุยหาเหว1,000,000%ดูเลย ตะขงตะเข็บนะครับ นะเห็นชัดๆนะแล้วก็ รอยเขาเรียกอะไรวะรอยจากล่องรอยจากการใช้งานอาจจะมีบ้างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปภายในก่อนตามสบายครับ เครื่องยนต์เดินเงียบๆนิ่งๆ เครื่องดีอันเนี้ย2,700 ซีซีเกียร์ธรรมดา5 สปีด นะครับแล้วก็ ลูกค้าซื้อไปใช้สบายๆใช้กันยาวๆของเหลวเปลี่ยนครบ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนครบนะจ๊ะ ป่ะดูหน้าแล้วซ้ายแล้วขวาแล้วป่ะข้างหลังกันไป ย้ำนะครับรุ่นปี2012ครับ ดูตามสเบย ให้น้องเดินถ่ายรอบนึงก่อนเดี๋ยวพี่ไปเปิดให้ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ มา วีโก้แชมป์ นะครับ โฉมสุดท้ายของวีโก้และ ให้น้องดูตามสบายแล้วเดี๋ยวดู นะครับ ดูสภาพของพื้นปูกระบะที่ชอบเรียกกันว่า แม็กไลเนอร์นะครับแต่อันนี้ยี่ห้อแอโรกลาสเนาะ โอเคป่ะแต่เราก็ติดกันว่าแม็กไลเนอร์ไงนึกออกไหม นะครับ เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูกลมๆตามสูตรแล้วเดี๋ยวไปถ่ายตรงนั้นอีกทีนะ เดี๋ยวรูกลมๆตามสูตรนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหม นะครับติ๊กเกอร์ไอ้โทษทีสแตมป์ R AR ขวาแล้วเดี๋ยวไปดู AL ซ้ายกันตรงนู้นกัน นี่จ้า นี่ดูตรงนิ้วมือได้เลยดูได้เลย นะจ๊ะ คือมันเป็นรถที่จะบอกว่า ลูกค้าใช้งานนะ สมมุตินะใช้งานอีก10 ปี ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไหล่หาไม่ได้เรื่อง การบำรุงรักษาหรือเรียกหรูๆว่า maintenance การ service ไม่ต้องกลัวครับขึ้นชื่อโตโยต้าเนี่ยใช้กันยาวๆครับ ลองขับรถไปต่างจังหวัดดูก็ได้คิดง่ายๆครับ Mighty X Tiger อะไรพวกนี้นะครับพี่ๆเขายังวิ่งกันเกลื่อนเลยครับนะใช้กันยาวๆต่อมาออยถ่ายเลขมายังเอ่ย ถ่าย ไม่ถ่ายเลยใช่ปะอ่ะมาดูภายในอีกทีมา อีกรอบได้ครับ 160,000 กว่ากิโลแท้ๆนะครับไม่160,000ไม่จำเป็นต้องกรอต้องปรับอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ รถมัน10 กว่าปีอะครับนะ จะให้วิ่ง500 โลมันก็คงไม่ใช่ถูกป่ะ ถูกไหมไม่คิดจะให้เขาพาลูกเมียไปกินข้าวบ้างเลยเนอะเข้าวัดทำบุญอะไรเงี้ยเนอะถูกไหมนะครับ เขาซื้อมาเขาก็ต้องขับเนาะ เราซื้อไปเรายังขับเลยครับ <laughs> ถูกป่ะ นะครับโอเค มาเงินสด หรือเงินผ่อนก่อนดีตามใจน้องช่างภาพเลยครับ เงินสด 155,000 บาท 155,000 นะครับ 155,000 บาท ราคานี้ได้อะไรบ้างแน่นอนครับเห็นตามนี้ทุกอย่างได้ Toyota VIGO Champ 2.7 เบนซิน VVTi เกียร์ธรรมดา 160 แรงม้าคันนี้ 8557 นี่เลขทะเบียนนะครับ ได้รถสภาพแบบนี้คือ ใช้คำว่าดูใหม่เกินปีดีกว่าใช้พูดคำนี้จะบอกว่ามันใหม่เท่าพวก D-Max ปี 22 Revo ปี 20 อย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ถามว่า กับ เอาชีวิตจริงเลยกับ VIGO CHAMP สภาพอย่างเงี้ย นะครับกล้าพูดเลยครับว่าไม่น้อยหน้าใครใช้กันไปอีกยาวๆในราคา 155,000 บาทนี้ ผ่อนได้อะไรได้ทุกอย่างได้หมดนะจ๊ะ กรณีลูกค้าประวัติ ไม่เสียใช้คำว่าประวัติปกติก็ได้นะ ออกรถไม่ได้ใช้เงินในการออกรถจ่ายจริงแค่ค่าประกันแล้วก็ นะครับอื่นๆตามจริงนะครับไม่ต้องมีเงินดาวถ้า มาแต่ตัวทัวร์ยกแก๊ง ไม่ใช้เงินในการดาวน์รถจะส่งอยู่เดือนหนึ่งประมาณนะครับประมาณ 3,800 กว่าบาทเนาะสำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับโอเคทุกอย่างตามนี้เงินสด 155,000 บาท ค่าโอน นะครับกรณีซื้อสดนะค่าโอนค่าส่งรถซื้อผ่อนก็ส่งมันหมดอะจะสดจะผ่อนเนาะ ทุกอย่างไม่มีการเรียกเก็บค่าอะไรใดๆเพิ่มเติมจ่ายเท่านี้แล้วจบ 155,000 บาทครับสวัสดีครับ แล้วก็จะวิดีโอคอลเพิ่มเติมอะไรต่างๆเพิ่มเติมได้หมดเบอร์โทรพี่อ้นครับ 081-485-0000 ครับ สวัสดีครับ